ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ เอาละครับจัดแล้วครับอยู่ต้นซาดน้อย นะครับโอ้แดดจัดเลยครับ ภาษาว่าเป็นนกหยังพี่น้อง เขาชว่าหรือเขาไฟกับบลูครับ เมื่อนี้ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยผมน้องนายกไปทุกครับเมื่อนี้มา นี่ครับน้องโบ๊ทสวัสดีครับผมโอ้ย มาจากกรุงเทพติคุ้ม ให้ผ้ามาครับมาสายบ้านดงหวายครับ ผม ท่านพ่อผู้ใหญ่
ก็ได้สองตัว
เทียนล่องน้องโบ๊ทครับแยกกันครับเมื่อนี้ผมลงมากับโซนอีกโซนหนึ่งกับน้องโบ๊ท พ่อผู้ใหญ่อีอยู่อีกโซนหนึ่งครับ เอาดิ่นทวนทวนอยู่ครับเจ้าเป็นนกหยัง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ ต้น สาดน้อยครับโอ้ย้อนแสงขนาดนะครับผม นะครับแดดยังเปี้ยอยู่ครับ จะบอกได้เป็นนกเขาชาวาด้วยนกเขาไฟ
หางคืออะไร
ก็ดินคักแท้ โอ้เหลียวกับพ่อเหลียว บ่เป็นท่าหรอกครับ เหลียวหลายทั้งกา <laughs> กาบินว่อนอยู่ นะครับต้องมองกันนะครับ
หางของนกเขาไฟอย่าง
เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ โอ้ยจังคำนะ นี่แหละครับ ดีนน้ำกัน ทั้งนก <laughs> ทอนก เฉลย นี่ครับ อาจารย์ครับถือไปถึงนกเขาไฟ ลาปลดเลย เอาขึ้นมาแล้วผมจับนี่ จับขา จับขาสองขาก่อน คำละเอาลงได้แล้ว จับได้ปะจับสองขาไม่รู้
ตะไคร้ฝั่งไหนอะ
นะครับ จะเทียนบท เดี๋ยวมาได้มาได้นกเขาไฟครับพี่น้องเอาลาหันหน้าไปทางผมปล่อยมันเลยเดี๋ยวเด้อ ยืนขึ้นนั่นแหละ ยืนขึ้นเลย ปล่อยมันไปบ่ บ่เอาเมื่อนำดอก คนละอย่างกันครับอ่ะปล่อยละพี่น้อง ด้วยความเคารพครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อนี่ครับน้องโบ๊ทสวัสดีครับ